มาพ้อกันอีกแล้วเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ผมมีแนวมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ ผมตื่นขึ้นมามื้อนี้ รถกระบะของผมนี่สตาร์ทบ่ติดเลยพี่น้อง แบตอ่อน มื้อวานนี่ก็ปกติอยู่ครับ มื้อวานก็เอาสายเอาหยังมาพ่วง สตาร์ทติดปกติ แบตก็มีไฟอยู่ครับ แต่ว่าตื่นขึ้นมามื้อนี้หายเลยครับ สตาร์ทบ่ติดเลย อาการนี่คือหม้อแบตเก็บไฟบ่อยู่แล้วเด้อครับพี่น้อง มันเสื่อมแล้วครับ แต่ว่าผมบ่ทันมีเงินก็เลยบ่ทันเปลี่ยน เงินนั้นมันต้อง อันนี้ครับ ต้องประมาณ 2-3 พันพู้นล่ะครับ จั่งสิได้หม้อแบตใหม่ๆ เลย ลางคนสิว่า ห้วย บ่มีเงินมันเอาหยังซื้อกิน อันมีอยู่ครับซื้อกินนั่น แต่ว่ามันบ่ทันพอซื้อหม้อแบตใหม่ครับ ก็เลยบ่ซื้อ ต้องเฮ็ดแนวนี้แหละครับ เดี๋ยวผมสิลองสตาร์ทเครื่องให้พี่น้องเบิ่งว่ามันอ่อนส่ำใด นี่ครับ อาการที่เป็นคือกำลังไฟบ่พอในการสตาร์ทเครื่อง บาดนี้ผมสิเอาตู้เชื่อมเหล็กนี่แหล้วครับมาพ่วง เพราะว่าผมขี้คร้านไปหายืมเครื่อง ยืมสายพ่วงแบต ขี้คร้านไปยืมเครื่องชาร์จแบตนั่นนะครับ แต่ว่ามันมีให้ยืมอยู่ครับ นำพี่น้องผมเพิ่นก็มีหลายคนอยู่ แต่ว่าผมบ่ไปยืมดอก เพราะว่าผมสิเฮ็ดแนวบ่คือหมู่ให้พี่น้องเบิ่ง มีหลายคนเพิ่นถามมาว่ามันเฮ็ดได้อีหลีบ่ว่าซั่น เฮ็ดได้อยู่ครับ ผมก็เคยเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งไปแล้วเที่ยวหนึ่ง แต่ว่ามื้อนั้นผมต่อสายถืกเบิดทุกสาย ถืกเบิดบวกลบ แต่ว่าผมหั้นเว้าผิดบาดนี้ ผมบอกว่าสายบวกเป็นสายลบ สายลบเป็นสายบวก ผมต่อถืกอยู่แต่ว่าพากผิดนะครับพี่น้อง เอาใหม่เด้อครับ บาดนี้มันบ่ผิดดอก โอ้ย แนวผู้เฮ็ดก็สายตาบ่ดีเนาะ บอกผิดบอกถืก แต่ว่าหั้นต่อสายถืกอยู่ แต่ว่าหั้นเว้าผิด บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง ซ่างมัน มันสิเป็นจั่งใดก็ซ่างหม่องหั้น อย่าไปสนใจ ให้พี่น้องสนใจแนวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่ อันนี้ตู้เชื่อมเหล็กเด้อครับ ของแท้เลย อันนี้ใช้ประโยชน์ได้สารพัดอย่างครับ นี่ อันนี้ตู้น้อยครับ ตู้เชื่อมเหล็กขนาดน้อย เอาไปเฮ็ดงานแบบงานเบาๆล่ะครับ งานเชื่อมงานหยังเล็กๆน้อยๆธรรมดา อันนี้คือสายลบเด้อครับ ที่ผมสิเอาไปต่อเข้ากับหม้อแบต อันนี้สายลบ โอ้ ยุ่งกันแน่เด้อครับ แนวคีบก็บ่มีครับพี่น้อง เอาแบบนี้ละ เอาสายพันเอาแบบนี้ อันนี้ข้างมันบ่มีแนวคีบนี่คือลบเด้อครับ ลบ เบิ่งดีๆ อันนี้คือขั้วลบ มื้อนั้นผมเว้าผิด ตอนผมถ่ายวิดีโอลงเที่ยวแรก ผมลบถิ่มแล้วครับวิดีโอนั้น บาดนี้เบิ่งตัวใหม่นี่โลด มันจั่งแน่นอน ตัวนั้นละเว้าหลงหน้าหลงหลัง บ่ได้เบิ่งหยังแล้วครับ ฟ้าวแฮงมื้อนั้น มื้อนี้บ่ฟ้าวปานใด นี่ครับ ผมสิพันไว้จั่งซี้แหละครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็มาถอดออกแล้วครับ สตาร์ทติดนี่ก็ปลดออกเลย อย่าลืมนะครับ ไผที่สิเฮ็ดคือผมนั่น เบิ่งให้ดี ถ้าเฮาสตาร์ทเครื่องรถติดแล้วปั๊บนี่ พี่น้องมาถอดสายพ่วงนี่ออกให้เบิดเลย สายที่มาจากตู้เชื่อมนี่แหละครับ อย่าเอาค้างไว้เด็ดขาด เพราะว่ามันสิมีผลเสียต่อหม้อแบต ต่อไดชาร์จ ต่อวงจรต่างๆในระบบนี่แหละครับ ที่จริงรถรุ่นเก่าๆนี่มันบ่มีหยังหลายดอกครับ ไดชาร์จก็เป็นระบบโบราณรุ่นเก่านี่แหละครับ นี่แหละครับ ผมเอาพันไว้ส่ำนี้พอ อันนี้ลบเด้อครับ อันนี้ขั้วลบ มื้อนั้นผมถ่ายวิดีโอลงให้พี่น้องเบิ่ง มีสมาชิกหลายคนเพิ่นก็เลยท้วงมา ห้วย อันหม่องเจ้าว่ามันเป็นขั้วลบน่ะ มันบ่แม่นได้ ว่าซั่น เป็นขั้วบวก ผมก็เลยมาเบิ่งใหม่ เอ้า แม่นความเพิ่นอีหลีตัวนี้ มันเว้าผิด ต่อถืกอยู่ คันเว้าผิด คันต่อผิดไปนำความเว้านี่ จักสิเป็นจั่งใดแล้วพี่น้อง ย้านแม่นไหม้อยู่ก็ยังว่า อันนี้ เบิ่งเด้อครับบาดนี้ เดี๋ยวผมเบิ่งกัน สายมันยุ่งกันครับ เพราะว่าตอนผมดึงมานั่น ผมบ่ได้แยกสายให้มันอยู่ไผอยู่มัน อันนี้บ่ฮู้ว่ามันสินั่นบ่ครับ อันนี้คือขั้วบวกเด้อครับ นี่ อันนี้ขั้วบวก บวกของแท้เลย ที่ผมไล่สายบางหันนี่บ่แม่นผมค้ำหาอันนี้เด้อครับ อันนี้ผมฮู้แล้วว่ามันอยู่หม่องใด แต่ว่าผมกำลังกะระยะว่าเวลาผมดึงตัวนี้ขึ้นมา มันสิยุ่งกันบ่นั่นนะครับ พอได้อยู่ครับ เบิ่งว่า อันนี้คือสายที่มันต่อกับขั้วบวก ข้างนี้มันมีแนวคีบ มันก็ต่อสำบายแหละครับ บ่ต้องพัน บ่ต้องหยังยาก แต่ว่าข้างว่าหันผมหาแล้วแนวคีบนั่นผมหาบ่เห็น จักมันไปถิ่มไส นี่ครับ แบบนี้เด้อครับ วิธีการคีบ นี่ครับ อันนี้บวก อันนี้ลบ อันนี้บวก ข้างบวกนี่สิมีแนวคีบ ข้างลบบ่มีครับ มันหาย หาบ่เห็น แต่ว่าเป็นผลดีอย่างหนึ่งครับ เพราะว่าการที่มันบ่มีแนวคีบนี่ ผมก็สิได้จำง่ายนำว่าตัวใดเป็นลบเป็นบวก แต่ที่จริงแม่นมันมีผมก็จำได้คือเก่าครับ เพราะว่าผมจำจากตำแหน่งที่มันอยู่กับเครื่องเชื่อมเหล็ก จากตู้เชื่อมนี่ครับ ลบนี่สิอยู่ ลบนี่สิอยู่ฝั่งนี่ครับ บ่ฮู้เด้อครับ มันสิเห็นบ่ ผมถ่ายอยู่กลางแดด นี่ครับ ลบสิอยู่ทางนี้ บวกสิอยู่อีกฝั่งนี้ นี่ที่มือผมจับนี่คือบวก อันนี้ลบ ถ้าสมมุติว่ามันมีแนวคีบทั้งสองอันนี่ ผมก็สิเริ่มไล่จากจุดนี้ไปเลยครับ ไล่บ่ให้สายมันพันกัน นี่เด้อครับ ผมสิเปิดไฟจากตู้เชื่อมเข้าไปแล้วบาดนี้ นี่ครับ การปรับไฟนี่ ถ้าไฟมันยังมีในหม้อแบตอยู่ แบบว่ามันยังมีปฏิกิริยาต่อไดสตาร์ทอยู่ มันยังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กได้อยู่นี่ ให้พี่น้องปรับไว้ส่ำนี้เด้อครับ ถ้าสมมุติว่าไฟของพี่น้องมันเบิดเกลี้ยง แบบเปิดไฟก็บ่ขึ้น เปิดหยังก็บ่ขึ้นเลยนั่น ให้พี่น้องหมุนขึ้นไปเคิ่งหนึ่ง แต่ว่ามีผลเสียเด้อครับ การที่พี่น้องปล่อยไฟให้มันเบิดถึงขนาดนั้นนั่น ในการชาร์จแบตนี่มันสิเข้ายากอีหลีครับ พี่น้องก็อย่าปล่อยให้มันเบิดคักปานนั้นเด้อครับ มีรถก็ดูแลนำ เที่ยวติดเครื่อง เที่ยวสตาร์ทเครื่องไว้นำนี่เด้อครับ ผมสิปรับ นี่ มันปรับไว้แต่เก่าแล้วครับนี่ ปรับผ่อนลงสุดเลยครับ ไฟในตู้เชื่อมนี่บ่ต้องเร่ง ยกเว้นเสียจากว่าแบตมันอ่อนแฮงแบบ จนเปิดหยังบ่ดังอีหลีนั่นเร่งได้อยู่ครับ แต่ว่าในการที่พี่น้องสตาร์ทรถถิ่มไว้ มันก็สิใช้เวลาโดนล่ะครับ จนกว่าแบตมันสิเข้า ผมเคยปล่อยให้ไฟเบิด จนเปิดไฟเปิดหยังบ่ออกเลยนั่น ทีแรกผมก็ว่าสิได้เอาถิ่มแล้วครับหม้อแบตตัวนี้ แต่ว่ามันก็คืนมา แต่ว่ามันบ่คือเก่าครับ คืนมาแล้วมันก็เป็นคือพี่น้องเห็นนี่แหละ เบิ่งเด้อครับ มันสิติดบ่ พุ้นละเด้อครับ มื้อใดมีเงินพุ้นละ ผมจั่งสิไปเปลี่ยนแบตใหม่ แต่ว่าตอนบ่มีเงินนี่ก็พ่วงเอาจั่งซี้แหละครับ เบิ่งเด้อครับ ผมสิลองติดเครื่องอีก เที่ยวนี้น่าสิได้อยู่ครับ เพราะว่าแบตมันได้เพิ่มเข้าไปในระบบในหยัง บ่พ่วงโดนนะครับ อย่าให้มันเกิน 5 นาที เอาแค่ว่าสตาร์ทเครื่องรถติดนี่ พี่น้องก็ไปถอดสายถอดหยังออกให้เบิดเลย เบิ่งเด้อครับ โอ้ ยังบ่ทันติดครับ แต่ว่าเกือบแล้วครับ ที่จริงมันก็มีอันนี้ขายอยู่ครับ ผมเห็นพวกในเว็บไซต์ในหยังเขาสั่งกันมา มันสิเป็นคล้ายๆ กับ power bank แบตแบบพกพาแหละครับ power bank แบบชาร์จมือถือได้นำ เอามาพ่วงสตาร์ทรถได้นำ แต่ว่าผมต้องไปศึกษาวิธีใช้ก่อนว่ามันเฮ็ดจั่งใด แต่ว่าเอาแบบนี้แหละครับ อันตรายเนี่ย แต่ว่าก็จำเป็นต้องเฮ็ดแหละครับ เพราะว่าผมขี้คร้านไปยืมสายพ่วงมา เอาอีกเด้อครับ จักรอบหนึ่ง ลองเบิ่งสิติดบ่ ใกล้แล้วครับ ที่จริงกำลังไฟส่ำนี้นี่เฮ็ดให้เครื่องสตาร์ทติดได้อยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้เครื่องผมมันเย็น มันก็เลยติดยาก หลายคนสิว่า โอ้ย ผมเป็นคนสายตาบ่ดี เป็นหยังคืออยากมาเฮ็ดเกี่ยวกับรถ เป็นหยังคือยังบ่ไปหาร้องเพลง ไปหาเล่นดนตรีอันนี้ โอ้ย ผมเฮ็ดบ่ได้ดอกครับ ให้ผมเป็นตัวของผมแบบนี้ล่ะดีที่สุดละ พี่น้องมีหยังก็มาเอิ้นใช้ผมโลด แนวใดผมซอยได้ผมก็ซอยคือเก่า แนวใดผมซอยบ่ได้ผมก็ ว่าง่ายว่าผมก็แบกสังขารไปซอยคือเก่าล่ะครับ เฮ็ดนำเล็กๆ น้อยๆ ไป พอได้อยู่ครับ บ่ต้องไปคิดอิหยังหลายพี่น้อง ทำใจให้มันสำบาย คันเฮาคิดหลาย คิดแนวนั้นแนวนี้ คิดว่าเจ้าของบ่คือหมู่ ว่าแต่เจ้าของบ่สมประกอบนี่ มันเสียสุขภาพจิตเด้ครับพี่น้อง คันคิดว่าบ่สมประกอบก็ซ่างมัน เฮาเฮ็ดอันนั้นอันนี้ซอยพี่น้องได้อยู่ เฮาก็คือกันกับเขานั่นแหละ พี่น้องเฮาเขาได้เมีย เฮาก็มีโอกาสได้คือกัน เขามีลูก เฮาก็มีโอกาสมีคือกัน เขามีหยังเฮาก็มีได้คือกัน เฮาก็ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไป อันนั้นมันก็สำบายใจครับ คันคิดแนวนั้น และอีกอย่างหนึ่ง อย่าซังพี่ซังน้องเท่านั้นแหละครับ ใจมันก็มีความสุข มีหยังก็ซอยกันเฮ็ด อย่าใส่ร้ายป้ายสีกัน อย่านินทา อย่าส่อเสียด อย่าเว้าให้ผู้อื่นเขาเสียหาย อันนั้น โอ้ย มีความสุขแหละครับ คนเฮาคันเฮ็ดได้นั่น คันเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็มีความสุข บ่หาตั้งแต่รวย บ่หาตั้งแต่เป็นเศรษฐี 100 ล้าน 1,000 ล้าน หมื่นล้านเด้ครับพี่น้อง หรือพี่น้องว่าจั่งใด ผมว่ามันมีความสุขอยู่นั่นแหล้ว อยู่แบบธรรมดา อยู่ให้มันจั่งใดล่ะ เพิ่นว่าให้อยู่อย่างมีสติ อย่าไปอันนี้เจ้าของ อย่าไปรังเกียจเจ้าของ แล้วก็อย่ารังเกียจผู้อื่น คันเฮ็ดได้นั่น โอ้ย สำบายใจครับ แต่ว่าคนส่วนหลายในสังคมซุมื้อมันบ่พากันเฮ็ดได้จักคนดอก ยากกัน เว้าแต่พื้นกัน เห็นบ่ ผมเห็นมาหลายแล้วเด้ อันที่ว่าผมนั่งเว้ากับพี่น้องแนวนี้นั่น บ่แม่นว่าแม่นหยังเด้ ผมนั่งให้ คือว่าผมนั่งเว้าให้เวลามันผ่านๆ ไป ให้ไฟในหม้อแบตมันเพิ่มขึ้นครับ เพราะว่าไฟแบตผมมันอ่อน ผมก็เลยหาแนวมาเว้ากับพี่กับน้อง คือสิบ่ว่ากันเด้อพี่น้อง หรือว่าจั่งใด ก็คันพี่น้องมาเบิ่ง เบิ่งจบแล้วก็แสดงความคิดเห็นแหน่ว่ามันเป็นจั่งใด มันดีหรือบ่ดี ผมก็สิได้ปรับปรุง อันนี้ มันก็น่าสิติดได้แล้วครับ ลองเบิ่งเนาะ เอา ติดแล้วครับพี่น้อง พอเครื่องติดแล้ว ก็ไปถอดสายออกเลยครับบาดนี้ อันนี้เดี๋ยวผมสิเอาขั้วลบออกก่อนก็แล้วกันครับ เพราะว่าขั้วลบมันมีแนวคีบ เอาออกง่าย ไอ้ขั้วลบนี่แนวคีบบ่มี ดึงออกมาเลยครับ นี่ครับ ดึงออกมาเลย บาดนี้ก็ตามมาด้วยขั้วบวก อันนี้เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่อันตรายครับ นี่ครับ ต่อไปก็มาปิดสวิตช์ ปิดเลยครับ พอไฟดับแล้วก็ถอดปลั๊กถอดหยังให้เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อความปลอดภัย เครื่องรถติดแล้วครับ เครื่องยังใช้ได้ดีอยู่เด้อครับ แต่ว่าเสียงอยากดังแหน่จักหน่อย ระบบน้ำระบบหยังครับ ปกติอยู่ครับ แต่ว่าบ่ได้ใส่วาล์วน้ำ นี่คือวิธีแก้ปัญหาแบบเร่งด่วนนะครับ แบบจำเป็นนี่แหละครับ เดี๋ยวต่อไปผมสิทำการแก้ไข หม่องใดบ่ดีผมก็สิไปซ่อมไปหยังล่ะครับ บาดนี้หม้อแบตก็สิเปลี่ยนใหม่ครับ เพราะว่าเฮ็ดแนวนี้ดูๆนี่บ่ไหวดอกครับ อันตราย คือสิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้อง พุ้นละ มื้อใดผมมีหยังดีๆก็สิมาถ่ายวิดีโอมาแบ่งปันประสบการณ์กับพี่กับน้องอีกคือเก่า ผู้ใดมาเบิ่งแล้วก็แสดงความเห็นเด้อครับ เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย สิได้หาแนวดีๆมาให้พี่น้องเบิ่งอีก แต่ว่ามื้อนี้พี่น้องก็เบิ่งแนวฮ้างๆไปก่อนเด้อครับ แนวดีๆบ่ทันมีเงินซื้ออยู่ นี่ละ เบิ่งแนวฮ้างนี่ละก่อน ไปเลยเด้อครับพี่น้อง